กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะครับ EP ที่แล้วนะเพื่อนๆผมได้ขับ Kawasaki ZX10 Double R ตัวที่อยู่ตรงหน้านี้นะต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ไม่เป็นมิตรกับคนขับเลยนะครับจะต้อง ใช้ ความสามารถในการ control รถค่อนข้างมากเลยนะเพื่อนๆก็คือถึงแม้ว่าเครื่องยนต์มันจะแรงนะฮะแต่ เวลาออกมาโดยรวมเนี่ยก็ยังสู้ พวก R1M กับ CBR 1000 RR ไม่ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็แรงต้นนะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นจุดด้อยของคันนี้นะครับเพราะว่าต้นมันหอบนะเพื่อนๆทำให้ แรงต้นในการออกโค้งมันออกโค้งช้านะ จุดที่ควรจะเร็วมันก็ไม่เร็วนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะตามหารถที่ขับง่ายอีกหนึ่งค่ายฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆอยู่ใกล้นี่เองฮะ BMW นะ S1000 RR นะเพื่อนๆตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นตัวพันที่ขี่ง่ายอีก ค่ายหนึ่งเลยนะครับ ลองจาก Honda นะเพื่อนๆ207 แรงม้านะฮะซื้อเลยละกันนะ โอ้โหสี tricolor นะ ตัวนี้ต้องบอกว่า หลายคนนะผิดหวังกับหน้าตามากนะครับ ผมเองก็เช่นกันนะเพื่อนๆเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยไอตัวหน้าเอเลี่ยนน่ะมันทำมาแบบ สวยมากอะพอมาตัวนี้แบบ โอ้โหไฟแม่ง ไม่สวยเลยอะเพื่อนๆไม่สวยเลยอะนะ เหมือนดูด้านหน้านี่ผมนึกว่าแอฟริกาทวินของ Honda นะ ก็ ผิดหวังนะแต่ก็เขาบอกว่ารถมันดีนะเพื่อนๆเราก็ลองดูแล้วกันนะ มาถึงเปลี่ยนท่อครับมีท่ออะไรให้เลือกบ้างโอ้โห Akrapovic อะ221เลยนะเพื่อนๆโอ้โห เปลี่ยนท่อปุ๊บคนละเรื่องเลยนะ aero ฮะ โอ้โหมีแรงกว่าอาคายกว่าเพื่อนๆ aero ฮะ โอ้โห Akrapovic โอ้โห aero ฮะ โอ้โหเอาแรงไว้ก่อนนะขอถอดท้ายดูก่อนนะ โอ้โห โอ้โห นึกว่ารถ โอ้โหมัน ไม่ work ว่ะไม่สวยเลยอะ ขอใส่อาคาละกันนะเพื่อนๆผมทำใจไม่ได้นะ ใส่อาคาแรงน้อยลงมานิดนึงนะฮะ2แรงม้านะ โอ้โห อัพเครื่อง step แรกฮะ246เพื่อนๆ step 2 252นะโอ้โหมันแบบ มันไปทาง ZX10 เลยนะฮะความแรงของมันนะ เปลี่ยนเบรกครับ เปลี่ยนโซ่ฮะ ล้อนี่ล้อคาร์บอนเหรอเนี่ยเพื่อนๆที่เขาให้มา แต่มาเชสก็ยังเบากว่าเชื่อเลย นะฮะ มาเชสก็ยังเบากว่าอยู่ดีนะ ล้อยางฮะเพื่อนๆ Pirelli ฮะ slick กระจกเอาออกแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ คันนี้อยู่ที่นะฮะแรงม้าอยู่ที่252แรงม้านะเพื่อนๆใส่ท่อ Akrapovic นะฮะ ท่อ Akrapovic มันต้องอย่างนี้มันต้องไม่มีจุกนะ ZX10 ใส่จุกมาให้โอ้ปวดกระบาลเลยนะเพื่อนๆ หม้อน้ำโคตรใหญ่ครับใหญ่จริงๆ ใหญ่ไปไหนนะ โอเคฮะวิ่งเลยดีกว่า อยากฟังเสียงแล้ว S1000RR นะฮะ ตัวใหม่ ท่อ Akrapovic เครื่องแต่ง252แรงม้า จะเป็นอย่างไงนะฮะ โอ้โห นี่มันเสียง S1000 ชัดๆเพื่อนๆ โอ้โห มีโหลดด้วย เสียง S1000 มันจะหล่อๆโหดๆหน่อยนะเพื่อนๆ เดินเบาฮะ น่าจะมีอาคาช็อตตี้นะเพื่อนๆ เสียงมันสุภาพมากเพื่อนๆรถไฮโซนะ โอเคฮะ ขับเลยละกันดูซิว่าเขาจะเป็นอย่างไร ท่อแตกรัวๆเลยเพื่อนๆ ออกไปแล้วครับ อุ้ย ต้นดีครับต้นดีครับ ต้นดีกว่า ZX10 ครับสัมผัสได้ โอ้โหต้นดีครับ มีนิดนึงเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ย โทษทีฮะ ต้นดีครับต้นดีกว่า ZX10 แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูสุดทางตรงนะฮะ ZX10 ได้285นะ เหมือนกันครับ แรงไม่ต่างกันฮะ แรงไม่ต่างกันครับ ดูควบคุมยากนิดนึงเพื่อน โอ้โห ผมบอกเลยมันเป็นเหมือนเวอร์ ZX10 เวอร์ชันอัปเกรดอะ มือไปโดนนะโทษที มันเป็น ZX10 เวอร์ชันอัปเกรดฮะมันแรงฮะ57แรงแล้วก็คุมง่ายกว่านิดนึงนะแต่ก็ไม่ถึงกับยากง่ายมากครับ โอ้โหเร็วจริง ไอ้นี่ เอาลงไปกินหญ้าครับ เฮ้ย ต้นดีครับต้นไม่หายครับ โอ้โห โอ้โค้งนี่มันยากจริงๆเพื่อน โค้งนี่มันจับจังหวะยากจริงๆฮะว่ามันมี ชอบมีคนมาเบียดนะเพื่อนๆ ช้ากว่าเมื่อสักครู่อีกนะฮะ <laughs> โอ้ย ทำดีที่สุดแล้วเพื่อนๆได้เท่านี้ฮะ ก็เอาเป็นว่าสรุปเลยนะเพื่อนๆผมว่ามันฟีลลิ่งมันดีกว่า ZX10 นะฮะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะตั้งแต่รอบต่ำสูงกลางปลายเนี่ยแรงดีมากนะเครื่องยนต์ผมไม่ตำหนิเลยนะแต่จะมีเรื่องการทรงตัวนะเพื่อนๆผมว่ามัน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะผมแบบขี่ตะกุตะกะมากเลยนะฮะทั้งที่ ขับ CBR 1000 RR SP กับ R1M มันไม่ได้รู้สึกบังคับยากขนาดนี้นะฮะมันเกร็งมากนะเวลาขับ ตัวนี้นะมันขับยากนั่นเองนะเพื่อนๆมันจะล้มนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็ส่งกันที่รีเพย์แล้วกันนะคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนะหรือว่าใครชอบอะไรก็พิมพ์กันมาได้นะเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ